อันนี้คือขอนไม้ผุผุฮะที่ลอยมากับน้ำ นะ ใช้ประโยชน์อะไรล่ะนะเป็นไม้ผุฮะนะ ก็มาดูไอเดียของน้าเล็กว่า จะจัดการยังไงกับไม้ผุผุนี้ จะเอาไปปลูกอะไรดีหรือว่าจะไปใช้ประโยชน์อะไรดี ก็ต้องมาพิจารณากันนะ นี่ฮะ ก็เป็นท่อนใหญ่นะ เท่าขาเนี่ยฮะยาวประมาณสักสองฟุต
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้สำหรับ ไอเดียเก๋ๆกับน้าเล็กวันนี้มีไม้ผุๆลอยมากับน้ำอยู่ชิ้นหนึ่งนะ น้าเล็กก็ตากแห้งไว้ เป็นเดือนแล้วแหละ ก็มองว่าเอ๊ะมันจะเอาไปทำอะไรดีใช้ประโยชน์อะไรได้ เราต้อง วิเคราะห์นิดหนึ่ง ไม้พวกนี้ถ้าวางบนพื้น ปลวกเล่นงานแน่นอนครับนะ ปลูกอะไรก็ไม่ได้นะปลวก ใส่กระถาง ไว้ให้ไม้เกาะ แต่ว่าถ้ามันสัมผัสดินสัมผัส พื้นแล้วก็รับรองว่าปลวกกินแน่นอนนะ ทีนี้เราก็ต้องคิดว่า จะปลูกก็ต้องเป็นไม้แขวนนะ มาดูว่าเราจะใช้แขวนอะไรดี นะเนี่ย เป็นแขวนในแนว แนวขวางนะ เดี๋ยวน้าเล็กมองว่าอาจจะเอาไปปลูกพวกเดฟพวก เอ่อ เอ่อเคราฤาษีนะประมาณนั้นนะเดี๋ยวลองดูน้าเล็กก็มานั่งวิเคราะห์แล้วว่าน่าจะปลูกแบบแขวนมากกว่านะ ก็เป็น เคราฤาษีหรือว่าพวกเดฟ เนี่ย ตัวนี้ ก็เป็น จุดเชื่อมเป็นที่เชื่อมนะเป็นจอยเชื่อมของไอ้ พวก ราวต่างๆนะหรือว่าไอ้ตู้ นะตู้เหล็กที่ ใช้เชื่อม ตู้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะ เนี่ยแบบ นั่นอะไรก็เอามาตอกใช้ตะปูตอกยึดนะเพื่อที่จะเอาไว้เกี่ยวผูกเชือกได้นะ มันเป็นไม้ผุก็ต้องหาตัวช่วยนะเนี่ย เอาตะปูสามตอกเข้าไปเลยนะฮะ เนี่ยตะปูสามตอกไปเลย ส่วนเชือกนะ คือถ้าเรามีลวดก็ดีนะแต่ว่าบังเอิญว่าน้าเล็กไปเจอ สาย ชาร์จรุ่นเก่าๆนี่เนี่ยที่เขาทิ้งแล้วเนี่ย ก็จะเอามาเป็นเชือกผูก เนี่ยมีสองเส้นพอดีเลยไปเก็บมาได้เนี่ยสองเส้น ก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้ดี เร็จมาขั้นหนึ่งแล้วนะก็คือนี่แหละฮะ น้าเล็กก็ใช้ อันนี้ผูกไปเลย ไม่เอาทิ้งนะเอาเก็บไว้ เพราะว่าต้องการน้ำหนักเขาเนี่ยหนักพอสมควรนะฮะเนี่ย ก็อาจจะเกือบครึ่งกิโลด้วยซ้ำ คืออย่างน้อยคือถ่วงไม่ให้ ที่มันเบาเนี่ยให้มันแกว่งไม่ให้ไม่ให้มันแกว่งนะเนี่ยสองฝั่ง เนี่ยแล้วก็ทอดยาวไปแล้วก็นี่ ข้างบน เราก็จะมีกั้นไม่ให้เชือกมัน ถ้ามันขึ้นเป็นเรียวเล็กๆมันก็จะบิดหมุนได้ง่ายนะ เนี่ยมันแกว่งหมุนเพราะฉะนั้นนั่นเลยก็เนี่ย ก็เป็นท่อที่ใส่ ถือว่า องค์ประกอบของตู้ของนั่นแหละ เอามาใช้นะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนี่เอาอันนี้มาผูกไว้เพื่อแขวน นี่ฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ แล้วเราก็ใส่ เขาฤาษีแขวนได้สีสวยงามๆ เราก็ไปหาได้แล้วก็เป็น ทั้งเดฟทั้งเขาฤาษีที่ มันอยู่ด้วยกันนะน้าเล็กปลูกไว้รวมกันหลายปีแล้วนะมันจนแยกกันแทบไม่ออก เดี๋ยวเราจะเอาไป ใส่ไม้แขวนเรานะ เดี๋ยวคอยดูว่ามันจะงามหรือเปล่า นะ ก็ตามจินตนาการของน้าเล็กแล้วฮะ นี่ฮะดูเรียบร้อยแล้วนะ ก็ เอาเขาฤาษีผสมกับไอ้เดฟที่เกาะติดกันนะเอามา ผูกเกาะเนี่ยชั้นบน ก็เป็นไม้แขวนนะเป็นเหล็กนะเป็นเหล็กเป็นท่อเหล็ก นะท่ออลูมิเนียมนะ มาชั้นล่างก็นี่ เป็นตอผุผุเห็นไหม เนี่ยขอนไม้ผุผุซึ่งก็จะเหมาะสำหรับเดฟที่จะ เกาะเกี่ยวเอารากของเขาเนี่ย เกาะดูดอาหารได้นะยึดเหนี่ยวได้ เนี่ย ก็สามารถที่จะทำเป็น ไม้ประดับไม้แขวนได้สวยๆงามๆเลย ก็รอเมื่อไหร่ที่เขาเจริญเติบโตได้ดีนะก็จะสวยงามมากกว่านี้อันนี้เป็นเบื้องต้นนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะอะไรก็ มาฝากไอเดียเก๋ๆง่ายๆแบบวัสดุที่อยู่ตาม บ้านตามเรือนอยู่ตามสวนของเราเนี่ยไม้ผุก็ยังมีประโยชน์นะฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ